สวัสดีครับ ผมนายมงคลใจสม สมาชิกเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วขับ กับธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน จังหวัดเชียงใหม่ ก็ ขอบคุณไปทางมูลนิธิเมาไม่ขับ นะครับ ที่ให้โอกาส กับคนพิการ หรือให้โอกาสกับผมในการ มีงานทำ เพื่อ บำรุง ชีพ นะครับ ชีวิตผมก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ครับถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ ผมเชื่อว่าผมได้รับ สิ่ง การจ้างงานจากมูลนิธิเมาไม่ขับ แล้วผมชีวิตผมก็ดีขึ้น นะครับมีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่น นะครับ ไม่ว่าทางด้านต่างๆนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณ คณะกรรมการทุกท่าน ที่ ได้เลือกสรรให้ผมทำงานมา น่าจะปีที่หกแล้วนะครับ ปีที่ห้าที่หก นะครับ ก็ขอบคุณ ทุกๆฝ่ายทุกๆส่วน นะครับที่ทำให้ ชีวิตผม ดีขึ้น มีบ้านที่ดีขึ้นด้วยการ เก็บออมเงินใน ที่ได้รับจาก มูลนิธิเมาไม่ขับ ของทุกเดือนเพื่อมาปรับ บ้าน และทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น แล้วครอบเลี้ยงครอบครัวได้อย่างสบายนะครับ ก็ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับ เพราะว่าถ้าผมไม่ได้รับการจ้างงานตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าชีวิตผมก็จะเป็นยังไงนะครับ ดังนั้น วันนี้นะครับและปีนี้ก็เข้ามาปีที่เดือนเดือนที่หก เดือนที่เจ็ดแล้วนะครับ ผมก็อยากจะทำคลิปเพื่อกราบขอบพระคุณไปยังมูลนิธิเมาไม่ขับ นะครับ จังหวัดนนทบุรี นะครับและ ผู้ที่ให้โอกาส ในการทำงานนี้นะครับ ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอ กราบขอบคุณมากๆนะครับอย่างสูงเลยนะครับว่าที่ผมชีวิตผมดีขึ้นเพราะ การจ้างงานของมูลนิธิ เมาไม่ขับและธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัด ครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้กับ ทีมงานทุกท่านนะครับ ประสบแต่ความสุข นะครับ ขอให้มูลนิธิของเราอยู่ไป เป็นคู่กับ คนพิการ ตลอดไปนะครับ ครับขอกราบขอบคุณครับ